ครับร้อยแปดสิบเฟรมร้อยเก้าสิบแล้วครับอืมมีถึงไหมเนี่ยมีถึงไหมมองบนฟ้าครับสองร้อยไหมสองร้อยไหม <laughs> นี่ครับปรับ ultra frame rate ร้อย frame up เลยนะครับเฮ้ยมีคนขับรถมาไปไหนแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นลูกก่อนเป็นลูกก่อนเราจะไปจัดมัน มึงตาย <laughs> โอ้โหมาเป็นลัง กลับตัวก็ไม่ไหวกลับใจก็ไม่ทัน <laughs> ครับเรามาต่อกัน โอ๊ย จะไปไหนยิงหลังหักเลยร้อยเฟรมเลยนะรายละเอียดดูลูกปงลูกปืนแม่น้ำเครื่องบิน ผู้คนต่างๆมากมายเราก็มาเล่นกับสเปค Intel Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ กันเลยนะครับเรามาดูกันว่า ซี พี ยู ตัวนี้จะแรงแค่ไหนจะคู่กับการ์ดจอ ZOTAC หนึ่งหกศูนย์ Super นะครับมามาลองเล่นกันดูการปรับค่าตอนนี้ผมปรับเป็น Very Low นะครับแต่บอกเลยว่าตัว ซี พี ยู ตัวเนี้ยรองรับได้แทบทุกเกมนะครับแล้วก็สามารถใส่การ์ดจอตัวท็อปได้เลยแล้วก็สามารถใส่การ์ดจอซีรีส์สามพันก็ได้เช่นกันนะครับ เปียว นี่ ลื่นๆเรามาดูการใช้งานของเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าแต่ละอย่างใช้งานไปยังไงเนาะ นี่ครับอ่ะดู ซี พี ยู ทำงานประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ การ์ดจอทำงานเต็มที่นะผม อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ หกสิบ ห้าสิบ องศาแรมเครื่องประมาณแปดกิก frame rate ตอนนี้เราปรับเป็นอะไรเนาะ frame rate แล้วปรับเป็น ultra นี่นาครับ frame rate ปรับเป็น ultra นะครับเดี๋ยวผมขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงครับผม นี่ครับปรับ ultra frame rate ร้อย frame up เลยนะครับ เล่นลื่นๆใส่กรงใส่เกาะครับ ชุบชุบชุบ นี่ ฉากเยอะๆแยะๆเล่นได้ลื่นๆลองยิงดูครับ อ่า เป็นไงครับ ร้อย frame up เลยเดี๋ยวเรามองไปข้างนอกบ้างดีกว่า นี่ครับเล่นลื่นๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองปรับเป็น very low กันบ้างครับผม อ่า very low ครับผมว่ามีแต่สองร้อย ครับร้อยแปดสิบเฟรมร้อยเก้าสิบแล้วครับอืมมีถึงไหมเนี่ยมีถึงไหมมองบนฟ้าครับสองร้อยไหมสองร้อยไหม <laughs> ยังโกงเลยโกงเลยโกงมากกูมองบนฟ้าก็สองร้อยสี่นะครับรายละเอียดไม่เยอะ ไปครับอืม รถตุกตุกรถตุกตุกเงี้ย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  โอ้รถโตโยต้าโตโยต้า เอ๊ะ เบรกแทบไม่อยู่ นี่ครับลื่นทุกการตั้งค่าจริงๆเราระเบิดรถตุกๆทิ้งดีกว่า โอ้ทนว่ะ เราแกล้งคนดีกว่า อ่ายางแตกยางแตก ให้มันไปล้อเดียวก็พอนะครับ ไปคันนี้ว่ะอืม อืมไปครับ เราจะเล่นให้มันครบห้านาทีนะ เป็นไงลื่นๆอ่ะเดี๋ยวเราจะลองปรับการตั้งค่า อ่าอะไรดีที่เขาชอบปรับกันน่ะอ่านี่ Ultra ละกันเนาะ Ultra แล้วก็อะไรอีก Tech ทู Ultra เหรอ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเรามั้งตามนี้เหรอเห็นอ๋อเดี๋ยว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  ถูกไหมนี่ Tech ทู Ultra เฮ้ยมีคนขับรถมา ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นลูกก่อนเป็นลูกก่อนเราจะไปตัดมัน ไปครับ มึงตาย <laughs> ยิงซ้ำด้วย มาเปลี่ยนแม็กกลางถนนแบบนี้ก็ตายสิครับ เอ้ย เดี๋ยวนะถ้ามันปรับอัตรารอบนี้มันเหลือแค่ห้าสิบเฟรมห้าสิบเก้าเฟรม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออเออเออ เนี่ยกดผิดอีกแล้วเฮ้ย นะ นี่ครับตามนี้ เมื่อกี้มันขับรถอะไรมา เอาแล้วรถมันอยู่ไหนเนี่ย หัวเราะอย่างผู้ชนะนะครับเมื่อกี้ ครับผมเป็นไงลื่นๆหนึ่งร้อยเก้าสิบเฟรมโอ้โห สบายสบาย เล่นได้แทบทุกเกม ฟู อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับห้านาทีแล้วเดี๋ยวเราไปต่อเกมที่กินสเปคอย่างเกม Battlefield V กันเลยครับ มายิงประตูกัน โอ้พังครับกระสุนหมดพอดี เราก็เล่นกับเกม Battlefield V กันเลยนะครับ frame rate นะอันนี้ผมปรับเป็น low นะครับ frame rate หนึ่งร้อย frame up เลยก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเฟรมนะครับ การ์จอทำงานประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ทำงาน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศา แรมเครื่องกินไปประมาณสิบกิกนะครับ โอ้ยโหหนักหน่วง เดี๋ยวเราจะออกไปช่วยเพื่อนๆกันนะครับ จะได้ไหมครับไปครับเอาติดอะไรเนี่ย เอาเพื่อนกูไปซะแล้ว อุตส่าห์กำลังจะไปช่วย โอ้ทำไมมันน่ากลัวจังวะเนี่ย ไม่ตายแล้วเนี่ยโอ้กระสุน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  ระเบิดระเบิด เก็บพยาบาลกัน เดี๋ยวเรามาดูการปรับตั้งค่ากันนะครับเอา แหลกครับแหลกเออเน็ตเป็นอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้แหลก โอเคครับให้ดูการปรับตั้งค่า เป็นโลเฮ้ยเมื่อกี้ผมปลดกดให้ดูแล้วหรือเปล่าใครวะนะใครวะนะเอาเพื่อน อ่ะนะปรับเป็นโลนะเอาลองปรับดูต้าดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวรอประมวลผลแป๊บหนึ่งครับผม อ่ะครับปรับอัลต้าแล้วตอนนี้ การ์ดจอทำงาน เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทำงานเต็มที่เนาะส่วน frame rate ก็สูงอยู่นะครับ ร้อยเฟรม จะร้อยเฟรม up ไปเนี่ยอ่ะผมลุกขึ้นมาแล้วครับโอ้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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเกิดการ lag ใครมันยิงข่อยวะ โอ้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  เฮ้ย มัน lag เพราะเน็ตปะนี่หรือ lag เพราะคอมน่าจะ lag เพราะเน็ตนะเพราะเพราะกว่าผมจะเล่นได้นี่แบบ ใช้เวลานานพอสมควรเลยไม่รู้หลุดอะไรนักหนา โอ้โหมาเป็นลัง กลับตัวก็ไม่ไหวกลับใจก็ไม่ทัน <laughs> เอ้ยมาโผล่นี่ได้ไง หรือว่าจะเป็นกับคอมก็ได้นะเมื่อกี้พอผ่านไปสักพักมันมันหายแหลกแล้วเนี่ยนะครับ ครับเรามาต่อกัน เดี๋ยวโอ๊ยโอ้โหอะไรจะแม่นขนาดนั้น นะครับไปต่อครับ โอ้ ต้องตายแหละต้องตายแหละจังหวะเนี้ย โดนแล้วกูโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้โห อืออะไรมันจะเดือดขนาดนั้นเนี่ย โอ้ยทำไมมันไม่ตายวะน่ะ โอ้ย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  โอ้โหเหลือหนึ่งเฉียวเฉียด อ่ะถือว่าปรับสุดได้ลื่นๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าจะมีปิงนะครับ เออกูตายหรือยังวะเนี่ย โอ้แหลกแหลกแหลก ใครนั่น อ้อ โดนปืนอะไรเนี่ย บาซูก้าเหรอ วันนี้เน็ตไม่เอื้ออำนวยเลยครับเพื่อน จะไปไหนยิงหลังหักเลย มาต่อกันอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ โอ้ย ไม่ตายวะโดนฮิตไปตั้งแปดสิบ โอ้ดูเดือดโอ้ย โอ้โห ตายเป็นขนมเลยเนี่ย อ่ะโอเคครับเพื่อนเกม Battlefield V ก็จะประมาณนี้นะสเปคนี้เล่นได้แทบทุกเกมเลยนะครับอันนี้เกม Battlefield V เนี่ยปรับสุดก็ยังเล่นลื่นๆนะครับนี่ครับร้อยเฟรมเลยนะรายละเอียดดูลูกปงลูกปืนแม่น้ำเครื่องบิน ผู้คนต่างๆมากมาย
Must turn the tide of this battle before it's too late.
โอ๊ยโอ้โหอะถ้าชอบสนใจสามารถสั่งกับผมได้เลยนะครับสวัสดีครับ